แล้วตอนนี้นะครับทีม Heaven นะครับได้แบนเป็นผู้หยั่งรู้แล้วก็นักโบราณวัตถุแล้วก็นักน้ำหอมนะครับ คนที่ได้เล่นเป็น Hunter ก็คือทีม Heaven นั่นเองครับแล้วก็ทีมปีศาจผู้เขมือบนะครับได้เล่นเป็นฝั่ง Survivor ครับผม ตอนนี้ฝั่ง Survivor นะครับได้แบนเป็น Smiley Face นั่นเองครับ ที่แบนเป็น Smiley Face นี่เหมือนจะรู้งานกันหรือเปล่าเนี่ยที่ เห็นว่าเป็นด่านนครอาจจะเหมาะกับทางด้านของ Smiley Face หรือเปล่า ตอนนี้นะครับฝั่ง Survivor นะครับได้เลือกตัวละครเป็นคนป่าแม่มดสาวนักโบราณวัตถุนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายมาดูกันว่าจะเลือกตัวอะไร แล้วเหมือนจะเลือกเป็นทางด้านนักอุตุวิทยานั่นเองครับ แล้วฝั่ง Hunter ครับได้แบนไปแล้วนะครับตัวละครตัวที่สี่ครับเป็นคุณหมอเอมิลี่นั่นเอง เดี๋ยวเรามาทวน auto ban กันสักนิดนึงนะครับ auto ban ครับก็จะมีแหวกครับนักวิทยากลต้นเรือ จิตวิทยาครับ แล้วก็นักเชิดหุ่นนั่นเองครับผม เดี๋ยวรอเริ่มเกมกันสักครู่ครับ รอฝั่ง Hunter เริ่ม กันก่อนครับผม แล้วเหมือนทางฝั่ง Hunter นะครับจะเลือกมาเป็นแกะขาเป๋นั่นเองครับผม แล้วมันดันเป็นด่านนครซะด้วยสิอาจจะเหมาะกับแกะเลยหรือเปล่าเนี่ย มารอดูรอชมกันได้เลยครับ แล้วรอเลือกจุดเกิดกันสักครู่นึงนะครับผม สำหรับฝั่ง Survival แล้วเหมือนจะให้ลูก้าไปเกิดตอนหน้าของสุสานซะเลยนะครับเนี่ย บลูก้าจะเกิดทางด้านของสุสานครับนักอุตุวิทยาจะเกิดทางด้านของบ้านเดี่ยวนั่นเอง แล้วก็หมูป่าเกิดทางด้านของหน้าบ้านเกชานะครับ แล้วแพทริเซีย เกิดทางด้านของหอนาฬิกาครับผม บริเวณหน้าโรงเรียนหรือเปล่า แล้วตอนนี้ครับ ทางด้านของแกะคาเป้ครับได้เลือกเกิดเป็นบริเวณ รถไฟ รอบแรกครับก็คือหน้าประตูรถไฟนั่นเอง เดี๋ยวขณะนี้รอเริ่มเกมสักครู่หนึ่งนะครับผม ระหว่างรอนะครับขออนุญาตแนะนำร้านเติมเกมดีกันสักนิดหนึ่งนะครับร้านเติมเกมหล่อหั่งนะครับโอ้โห บริการเติมเกมครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับมีทั้งเติมเกม RoV Free Fire Iden ครับมีแทบทุกเกมจริงๆ ใครสนใจสามารถติดต่อบ้านฟ้าหรืออจ ได้ครับผม ได้ที่เพจหล่อหั่งนะครับผม เติมดีเติมไวเติมคุ้มต้องร้านหล่อหั่งเท่านั้นครับผม ดี ถูกและดีมีอยู่จริงครับที่ร้านหล่อห้างเลยครับผม ใครสนใจสามารถทักมาทาง ทัวร์หรือว่าเพจต่อๆผมได้เลยครับผม หรืออาจจะทักทางด้านของ เพจหล่อห้างแบบตรงๆเลยก็ได้ครับแต่ถ้าหาไม่เจอก็สามารถ ทักมาหาผมได้เหมือนกันครับ และตอนนี้ก็ได้เริ่มเกมไปที่เรียบร้อยครับสำหรับแกะขาเปกับด่านนครที่ไม่เคยหลับไหลครับผม แล้วตอนนี้ผมจะเดินไปหาทางด้านของ ใครเอ่ยมันจะหาทางด้านของแพทริเซียก่อนคนแรกเลยครับ มันจะกันแคมป์ท้ายเกมหรือเปล่าเลยมาไล่ทางด้านของคนแรกเลยครับแล้วฟาดกันไปหนึ่งทีครับโอ้โหได้แผลไวจริงๆครับตัดสินใจไม่เอาทางด้านของตัวปั่นก่อนหรือทางด้านของลูก้านั่นเองครับมาเอาทางด้านของแพทริเซียก่อนเลย ตอนนี้ง้างประตูกันไป ยังไงยังไงกว้างกันไปแล้วเอาแล้ววาร์ปมาแล้วเอายังไงเดี๋ยวโดนสาบกันไปแต่ก็ยังฟาดโดนอยู่ดีครับโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ โอ้ถือว่าได้ไวพอสมควรนะครับสำหรับแกะขาเป๋คนนี้ จับไปนั่งเป็นเฟสแรกกันก่อนครับแล้วเหมือนจะไม่เอานั่งเก้าอี้ใกล้ๆสุดด้วยสิ เหมือนจะกะโซนไปในตัวเลยหรือเปล่า ขณะนี้ครับเดินมาบริเวณบ้านเดี่ยวซึ่งเป็นบ้านที่นักอุตุวิทยาอยู่นั่นเองครับแล้วเปิดประตูมาเอาแล้วตัดสินใจพังเครื่องทันทีครับโอ้โห เครื่องไม่ไหลกันเลยทีเดียว พังเครื่องเหลือเท่าไหร่กันเนี่ยตอนก่อนหน้านี้ผมยังไม่ทันสังเกตครับแต่ตอนนี้เอาหมูป่าเข้ามาช่วยก็แล้วจ่ายกันทันทีครับรีบ รีบครับรีบรีบจ่ายแผลกันเลยทันที ตีหมูป่าเอา skill กันไปก่อนนะครับ กะให้ปลดล็อก skill ไวๆแล้วพังไม้กันไปก่อนสักนิดหนึ่งสำหรับทางด้านของแกะขาเปฟ้ากันไปอีกทีหนึ่งยังไม่โดนครับแล้วหมูป่าดันครับโอ้โห ทิ้งระยะให้เพื่อนครับแต่แกะมันจะมีกรงหรือเปล่าแล้วก็ตัดสินใจวางแล้ววางไปตีทันทีครับโอ้โหแล้วพาทิเซียทำการสาบสามแต่ไม่ทันครับ จับไปนั่นกันก่อนครับโอ้โหพาทิเซียช้าไปนิดนึงครับถ้าเร็วกว่านี้อาจจะรอดได้อยู่แล้วเอามาโชว์ทางด้านของเครื่องลูก้านั่นเองครับ แล้วเหมือนตอนแรกครับเครื่องลูก้าจะเสร็จ ตอนขอไปครับตอนแรกเครื่องอุตุมันจะใกล้เสร็จแล้วหรือเปล่าพวกมีทางด้านของลูก้าคอยเชื่อมให้ด้วยครับ แต่ดันโดนพังเครื่องกันไปสักก่อนถือว่ารู้ดีกันเลยทีเดียวว่าเชื่อมให้นักอุตุแล้วตอนนี้ครับวางกรงไป2อันครับฟาดไปยังไม่โดนครับนักอุตุวางพายุไปครับ พายุแล้วยังไงตีกันไปเอ้าโดนอีกทีนึงครับ และตอนนี้ครับเหมือนจะมารอแคมป์หรือเปล่า ช็อตกันไปอีกหนึ่งทีอุ้ยมันจะเอาการ stun มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยสำหรับ แกคาเป้โอ้โห มีการเอา perk กัน stun หมู่มาซะด้วยสิ แบบนี้ฝั่ง survivor จะอยู่ยังไงเนี่ย ขนาดตัวตันยังมีไม่เยอะ และตอนนี้แม่มดสาวบินเป็นที่เรียบร้อยครับเครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลยครับ แต่เหมือนจะมีเครื่องเตรียมไว้แล้วครับเหมือนจะเครื่องหนึ่ง 96% นั่นเองและตอนนี้เหมือนแกขับไปจะไม่เห็นครับว่าอุตุอยู่ด้านขวามือของเขา และตอนนี้เหมือนจะเห็นรอยเท้าแล้วครับ บอกเลยว่าอุตุจะรอดหรือเปล่า อาจจะไม่รอดนะเนี่ย วางกรงกันมาง้ากันมาแล้ววางมาแล้วฟาดทันทีโอ้โหกรงอนาคตครับผม รู้ยันที่แบบโอ้โห รู้ยันที่ที่จะเดินไป กลับมานั่งบริเวณบ้านเดียวกันครับผม เหมือนแกะจะชอบตรงนี้เป็นพิเศษเลยครับ เดินมาบริเวณกลางแมปครับจะเห็นใครหรือเปล่าแล้วลูก้าหัวโผล่กันนิดนึงแล้วแต่เหมือนแกะยังไม่เห็นครับแล้วตอนนี้เห็นรอยเท้าแล้วหรือเปล่าเหมือนจะเห็นรอยเท้าแล้ววางกรงกันไปวางเข้ามาฟาดกันไปยังไม่โดนครับ ช็อตกันไปก่อนหนึ่งทีสำหรับลูก้าครับแล้วพับไม้กันฟาดกันไปครับแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ตีดักไม้ไปเลยครับสำหรับเอาแล้วฟาดกันไปเอาหูยโอ้โห โอ้ช็อตนี้สวยจริงๆครับ ถอยหลังวางประตูวาร์ปกันไป แล้วดันแบบเป๊ะจริงๆครับเป็นการวางกรงที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับสำหรับแกะคนนี้ครับ เปิดประตูวาร์ปกันมาครับสลับกันไปหมูป่าขี่หมูครับแล้วตอนนี้วางกรงสองชั้นครับ เหล็กพันหมดแล้วครับ ยังไงครับยังไงครับ ยังไงตอนนี้กะแบบให้เลยเฟสหรือเปล่าและตอนนี้กรงยังไม่สามารถวางได้เปอร์เซ็นต์ไม่พอ จะลงหมูเลยไหมลงหมูเลยไหม ลงหมูก็คือโดนฟาดทันทีครับลงหมูแล้วฟาดทันทีมีการถอยหลังนิดนึงครับ โอ้โห ถอยหลังแล้ววางกรงหรือเปล่าช็อตเมื่อกี้ ผมไม่ทันเห็นครับมองไม่ทันจริงๆ ยังไงยังไง ยังไงครับช็อตนี้เปิดประตูวาร์ปกันต่อครับวาร์ปมาแล้วไม่สามารถ พังไม้หรือข้ามไม้ได้ครับเพราะว่ามีกรงอยู่ระหว่างกลางครับแล้วตอนนี้ลูก้าล้มไปแล้วครับโอ้โห แล้วก็เป็นทางด้านของ ทีม Heaven นะครับที่ชนะไปในเกมนี้โอ้โหสุดจริงๆครับผมสำหรับทีมเขาครับโอ้โห